ปัจจุบัน การจัดการศึกษาของชาติได้รับการส่งเสริมและพัฒนาในทุกกระบวนการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อลงทุนด้านการจัดการศึกษา โดยได้นำเอาระบบองค์ความรู้ตามโลกนิยม ซึ่งมีฐานแนวคิดจากประเทศตะวันตกมาเป็นแกนหลักในการจัดการศึกษา ทำให้วิถีการดำเนินชีวิตของสังคมไทย โดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กและเยาวชน เริ่มห่างเหินจากหลักธรรมมากขึ้น เป็นเหตุให้เกิดปัญหาทางสังคมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติ มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติด การก่ออาชญากรรมที่รุนแรง และเพิ่มจำนวนมากขึ้น อีกทั้งมีอารมณ์และความรู้สึกที่ขาดจิตสำนึกในทางที่ดีและสร้างสรรค์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เกิดกระบวนการในการปลูกฝังศีลธรรม จริยธรรม แก่เด็กและเยาวชน โดยการนำเอาหลักพุทธธรรมมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการจัดการศึกษา ให้สมตามเจตนารมณ์ที่ตราไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มาตรา 6 ที่ว่า การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งหลักการดังกล่าวนี้ สอดรับกับวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาธรรมศึกษา ตามที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์วัดราชบพิตรได้ทรงดำริให้มีการจัดสอบธรรมศึกษาชั้นตรีขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2472 ด้วยเหตุนี้ กองธรรมสนามหลวง อันเป็นองค์กรคณะสงฆ์ที่รับผิดชอบในการบริหารการจัดการศึกษาธรรมศึกษา จึงได้ดำเนินการปรับปรุง พัฒนาหลักสูตร การเรียนการสอน และกระบวนการจัดสอบธรรมศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสศึกษาและสอบธรรมศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ
การเรียนการสอนธรรมศึกษาในประเทศไทยเรานั้น สืบเนื่องมาเป็นอายุยาวนาน ตั้งแต่การเรียน นักธรรมของพระสงฆ์ ซึ่งนักธรรมนั้นก็ดำเนินการมาโดยลำดับ จนถึง103 ปีเศษ สำหรับธรรมศึกษานั้น ได้มีการเรียนการสอนเกิดขึ้น จนถึงปัจจุบันนั้นก็87 ปี การดำเนินการนั้นคณะสงฆ์ได้ดำเนินการมาโดยลำดับ ตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบัน เรามีผู้เรียนผู้สอบประมาณ2 ล้านคนทั่วประเทศ สมัยก่อนนั้นเราเน้น ครูหรือคฤหัสถ์ มา ทำรับการสอนรับการศึกษาเล่าเรียน ปัจจุบันนั้นเรามุ่งเป้าไปยังนักเรียน โดยเฉพาะปัจจุบันเรามี บุคลากรทางการศึกษานั้นทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ6 ล้านกว่าคน แต่เรายังมีผู้มาเรียนและมาสอบธรรมศึกษานี้เพียงแค่ประมาณ2 ล้านคน อีก4 ล้าน 5 ล้านคนนั้น ไปอยู่ที่ไหน เราต้องทำการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้มารับการศึกษาเล่าเรียน ธรรมะในส่วนนี้ การเรียนการสอนธรรมศึกษานั้นก็เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เรียนเพื่อรู้อย่างเดียวแต่เราพุ่งประสงค์ให้เรียนนี้เพื่อนำไปปฏิบัติ เมื่อทุกคนเรียนแล้วมีความรู้มีความเข้าใจตามหลักธรรมคำสั่งสอน และสามารถ นำหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นไปปฏิบัติได้ ก็จะเกิดผลประโยชน์ทั้งตัวเองด้วยแก่ครอบครัวตลอดถึงสถาบัน เราไม่ภูมิใจเท่า ที่มีผู้เรียนผู้สอนมาก แต่เราภูมิใจที่จะมี นักเรียนที่ดีของสังคม หรือบุคคลที่ดีของสังคมเกิดขึ้นให้มากขึ้นในประเทศไทยเรา พูดง่ายๆว่าเราพยายามสร้างพื้นที่สีขาวให้มากขึ้น คือความดีความงามนั่นเองอันนี้แหละจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์ทั้งรัฐบาลมุ่งหวังที่จะเกิดขึ้นในสังคมของประเทศชาติเรา เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นเป็นประเทศชาติที่สงบสุขอยู่กันด้วยความสันติอยู่กันด้วยความปรองดอง ปัจจุบันการเรียนการสอนธรรมศึกษานั้นเราก็มี หน่วยงานที่รับผิดชอบ หลายๆหน่วยงานด้วยกัน โดยเฉพาะทางคณะสงฆ์ระดับส่วนภูมิภาค ก็เป็นสำนักเรียนเจ้าคณะจังหวัดเป็นหลัก หรือเป็นผู้กำกับดูแล สำนักสงฆ์ส่วนกลางนั้นก็มีสำนักเรียนส่วนกลางเป็นผู้กำกับดูแล และหน่วยงานต่างๆจะเป็นองค์กรเอกชนก็ดีหรือเป็นรัฐวิสาหกิจก็ดี ถ้าสนใจที่จะให้บุคลากรในองค์กรนั้นๆได้มีการเรียนการสอนธรรมศึกษา ก็ติดต่อที่เจ้าจังหวัดทุกจังหวัดได้ เรามีครูสอนพระปริยัติธรรมส่วนนี้ส่วนหนึ่ง จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกับมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นครูพระสอนศีลธรรม จะเข้าไปช่วยดำเนินการส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เป็น พระที่สอนศีลธรรมสังกัดอยู่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจะเข้าไปดำเนินการ อีกอย่างหนึ่งปัจจุบันเราผลิต หนังสือคู่มือในการเรียนการสอนขึ้น เพื่อให้ครูที่สอนในโรงเรียนนั้นๆนำไปใช้ และโรงเรียนไหนที่ไม่มีครูพระไปสอน ก็สามารถให้ครูโรงเรียนนั้นสอนได้ โดยการนำคู่มือในการเรียนการสอนนั้นไปปฏิบัติตามหลักสูตรที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนให้สถาบันการศึกษา ให้มีความสนใจในเรื่องนี้ และก็นำหลักสูตรอันนี้ไป เผยแพร่ให้มีการเรียนการสอนขึ้นในโรงเรียนในวิทยาลัยของตนนั้น เพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนของตัวเอง หรือนิสิตนักศึกษานั้นให้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนธรรมศึกษาให้เจริญรุ่งเรือง สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง และเพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการเสริมสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นกับคนในชาติ โดยอาศัยมิติทางพระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้ดำเนินการอย่างจริงจัง ในการขับเคลื่อนการศึกษาธรรมศึกษา โดยมีความเชื่อมั่นว่าการจะพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญมั่นคง สังคมมีความสงบสุข จะต้องพัฒนาคนในชาติให้มีศีล สมาธิ และปัญญาตามหลักไตรสิกขา ซึ่งบูรพาจารย์ได้ประมวลไว้ในหลักสูตรธรรมศึกษา เพื่อให้เหล่าคฤหัสถ์ได้ศึกษาและน้อมนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ
การพัฒนาการจัดการศึกษาของไทยในปัจจุบัน รัฐบาลมีนโยบายในการเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการปรับเวลาการเรียน และเพิ่มกิจกรรมการเรียนรู้ คือนโยบายในการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกฝังศีลธรรมอันดี และการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในชีวิต ทางคณะสงฆ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคนให้มีความรู้คู่คุณธรรม และสนับสนุนให้มีการสอดแทรกความรู้ทางพระพุทธศาสนา ในหลักสูตรการเรียนการสอนทุกระดับ จึงได้จัดการศึกษาธรรมศึกษาขึ้น เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศีลธรรม ในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัวและสังคม ในการดำเนินการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการเรียนการสอนธรรมศึกษา จึงได้สนับสนุนส่งเสริม โดยได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือที่เราเรียกว่า MOU ระหว่างคณะสงฆ์กระทรวงศึกษาธิการ โดยสนับสนุนการเรียนการสอนธรรมศึกษาในสถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศ ได้มีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษา โดยเฉพาะการจัดการสอบ การผลิตสื่อ การเรียนการสอน และบุคลากรผู้สอนธรรมศึกษา และจัดโครงการสอบธรรมศึกษา สร้างความดีถวายพ่อหลวง โดยรณรงค์ให้เด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป สนใจเข้ามาศึกษาและสอบธรรมศึกษา รวมถึงเป็นการสร้างความดี น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
การจัดการศึกษาธรรมศึกษา มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิตประจำวันในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้ศึกษาธรรมศึกษาอย่างจริงจัง ย่อมมีความสุขและความสำเร็จในชีวิต ทั้งในด้านการศึกษาเล่าเรียน และการปฏิบัติงาน สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การที่จะพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง สังคมมีความสงบสุข และสามัคคีปรองดองสมานฉันท์อย่างยั่งยืนเหมือนเช่นในอดีต ตามนโยบายของรัฐบาลและตามที่ทุกฝ่ายเรียกร้องหานั้น จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือ จะต้องพัฒนาคนให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน มีจิตสำนึกที่ดีและสร้างสรรค์ และกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี สังคมและประเทศชาติ ซึ่งสอดรับกับวัตถุประสงค์และหลักการของการจัดการศึกษาธรรมศึกษา เนื่องจากผู้เรียนธรรมศึกษาอย่างแตกฉานดีแล้ว ย่อมเป็นผู้มีปัญญาดี เป็นประสบกนิกรผู้กตัญญูกตเวที ประพฤติตามหลักพุทธธรรม สร้างสรรค์สุขประโยชน์ให้เกิดแก่ตนและครอบครัว ตลอดถึงสังคมที่ตนอยู่อาศัย เพียงการเริ่มต้นเท่านี้ ย่อมนำสามัคคีธรรม ความปรองดองสมานฉันท์และความสงบร่มเย็น ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยอย่างมั่นคง ภายใต้ร่มโพธิธรรมขององค์ศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า